สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องที่ได้ประมูลเสื้อบอลจากเพจ God TF นะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำการกรีดกล่องมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูนะครับ พอดีมีอารมณ์อยากจะรีวิวเจ้ากล่องตัวนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ แต่ว่าสารภาพนะว่าจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับว่าซื้อทีมอะไรมาบ้าง แต่ว่าทางเพจเนี่ยเขาให้การรับรองมาว่าสินค้าของเขาเนี่ยถ้าตรงไหนไม่ตรงกับที่ทางร้าน detail ไว้หรือ ไม่ตรงปกนั่นแหละ ทางร้านเขารับส่งคืนทุกตัวนะครับ แล้วก็ทางร้านเขารับรองมาว่าเขาไม่เคยลบ ไลฟ์ประมูลนะครับ ก็เลยสามารถไปดูย้อนหลังอะไรได้ ก็เลยให้ความไว้วางใจแล้วก็เลยจำไม่ได้แม้ทั้งตัวเลย ซึ่งทางเพจนี้เขาก็จะขายเสื้อบอลทุกทีมนะครับ ก็ มีตามฤดูกาลแล้วก็ตามจังหวะนะครับแหมพูดเป็นเงาะโรงเรียนเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือเขาส่งเป็นกล่องมานะ แล้วก็แพ็คดีมากแพ็คจนกูอายเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณพี่บอยแล้วก็พี่จูแล้วก็พี่เบิ้มด้วยนะครับ อ่าเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ก็เขาจะให้ถุงผ้านี้มาด้วยนะครับ ให้ทุกรอบไปด้วยผมเคยซื้อมานะ เขาจะให้นี้มาด้วยนะครับ แล้วก็อ่าที่จับดูก็คือ จะมีถุงแบบนี้ซ้อนมาอีกชั้นด้วยนะครับ อ๋อเขาเขียนด้วยนะว่าน้องไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับอ่าจับไม่ละดอทมุน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะกูซื้อซื้อตัวนี้ไว้ด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยขอบคุณพี่บอยพี่จูพี่เบิ้มมากๆเลยพี่ ตัวนี้เขาแถมมาให้ผมนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยพี่ได้ค่ารีวิวแล้ว อืมแต่ว่าบอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้แถมทุกรอบนะครับ <laughs> เดี๋ยวเผื่อใครมาซื้อแล้วจะกลายเป็นอ่าอะไรนะอ่าต้องเอาของแถมทุกรอบนะ อันนี้คือผมซื้อมาหลายตัวนะครับเขาก็เลยแถมให้นะครับไม่ได้มีพิศวาสอะไรนะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเขาแถมแจ้งให้ผมในไลฟ์อยู่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับอ่า ได้มาน่าจะสี่สามสี่ตัวมั้ง ตัวนี้ดอร์ทมุนด์แน่นอน อ๋อเริ่มจำได้แล้วตัวนี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตัวนี้อุ้ยรุ่นสปอนเซอร์รุ่นยอดนิยมเลยนะแถมแขนยาวต่างหากตัวนี้ผมจำได้อยู่นะว่าผมซื้อมาถูก นี่นะครับป้ายคอพวกนี้ชัดเจนยังอยู่นะโอ้สภาพสวยเลยสีสวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตัวนี้นะครับอ่า จำได้แล้วตัวนี้ราคาดีมากเพจนี้ราคาดีราคาถูกหลายตัวนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะ อ๋อตัวนี้จำได้เพราะว่าอยากได้ เอซีมิลาน ตัวโอเวนะครับตัวนี้โอ้ดูโฟมแล้วก่อนนี่ ตรงปกนะครับดูโฟมแล้วก่อนตรงปกนะโฟมแดงๆเลยรุ่นนี้แล้วโฟมไม่แดงนี่ผมส่งคืนเลยนะ <laughs> นี่โฟมแดงๆเลยนะครับแหม อันนี้ดูแบบดูผ่านๆนะ ดูผ่านๆนะครับ เดี๋ยวมันจะยานเกินไป โอ้ เนี่ย โอ้คอเข้มด้วยนะเนี่ยคอเข้มไม่เฟดด้วยนะ รุ่นนี้ โอ้โห สวยครับสวยตัวนี้ ถูกใจเลย เอซีมิลาน ใส่เที่ยว อ่ะ คืนนี้เลย อ่ะ ตัวต่อไป อ๋อ ซื้อมาด้วยนี่หว่า นี่แมนยูลายชื่อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยนะ ใส่ตัวนี้ก็ได้แชมป์ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวยอดนิยมตัวนี้ผมจำไว้แล้วว่ามีคนไปแซวพี่บอยอยู่ว่า detail ตัวนี้ให้อ่านทุกตัวเลยนะครับ <laughs> อ่านรายชื่อในเสื้อทุกตัวเลยนะครับ โอ้ผมเพิ่งเคยจับครั้งแรกนะเนี่ย โอ้ผ้าดีนะเนี่ยมีพวกลาย texture พวกนี้ด้วย เป็นแน่ใจกล้องเห็นไหมแต่ว่ามันสวย อันนี้เป็นลุงเนื้อผ้านะครับโอ้ดูแลรักษาง่ายเลยเนี่ยตัวนี้ อย่าให้มีรอยเกี่ยวก็พอ ป้ายคอยังไม่จางนี่นะ แต่ผมจำได้ว่าผมซื้อทุกตัวผมมีงบในใจอยู่นะ ซึ่งมันเป็นราคาที่ผมอ่าพอรับไหวแล้วก็ไม่เสี่ยงเกินไป เพจนี้ส่วนมากราคาดีหลายตัวครับผมก็อยากจะแนะนำให้มา ดูเยี่ยมเยียนกันนะครับ เพจนี้คัดสภาพครับผมเนี่ยจากที่ผมได้มาสภาพคือดูบนผ่านไม่มีพวกรอยเกี่ยวทั้งตัวนะ แต่ว่าดูเป็นผ่านนะครับ อ่ะตัวต่อไปของแถม แหมรีวิวของแถมด้วย ขอดูเลยนะ โอ้โห ปลายคอยังอยู่ด้วย นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจาน นี่มันของแถมจริงเหรอ เอาแบบนี้มาให้เป็นของแถมไม่ได้นะ โอ้โห โอ้โห full option ด้วย อ่าศิลานนท์นะครับ นี่ โอ้โห ยังจำแจมอยู่เลยน่ะ เฮ้ย พี่จะให้แบบนี้ของแถมไม่ได้นะ ฮะแปดร้อยกันเอง <laughs> อ่ะ โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ โอ้โห ถูกใจตัวนี้ เดี๋ยวใส่เที่ยวเลย เฮ้ย ใส่ออกกำลังกายตัวนี้โอ้สภาพดีเลยเนี่ย แกนสปอร์ต ก็อันนี้ก็เป็นสินค้าส่วนหนึ่งที่ผมได้ซื้อจากเพจ God TF นะครับ ก็ฝากเพจพี่ๆให้ติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นเพจที่พี่ชายน่ารักเป็นกันเอง แล้วก็จริงใจเพจหนึ่งเลยนะครับ ก็ค่อนข้างบริการลูกค้าดีเยี่ยมเลยผมก็ซื้อร้านนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ฝากเพจ God TF ด้วยนะครับหนึ่งเดียวอันดับหนึ่งจากลำลูกกาครับผม